สวัสดีค่ะส้มโอเพชรยนต์นะคะอยู่กับส้มโอกันอีกแล้วค่ะลูกค้านะคะที่กำลังมองหาตัวรถมือสองไว้ใช้งานนะคะรถคัดเกรด A สามารถติดต่อส้มโอค่ะเบอร์ 080-374-2261 เบอร์จะอยู่ในคลิปนี้ด้านล่างเลยหรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะอยากลองเข้ามาดูตัวรถจริงค่ะของทางเพชรยนต์นะคะจะตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนั่นเองนะคะมาไม่ถูกยังไงติดต่อส้มโอนะคะเบอร์ที่ปักหมุดด้านล่างนี้ได้เลยนะคะเบอร์สามารถแอดไลน์ได้สำหรับวันนี้นะคะส้มโอจะพามาดูนะคะในส่วนของตัวรถนะคะกระบะยอดนิยมค่ะสีดำดุนะคะอีกหนึ่งคันของทางบริษัทนะคะจะเป็นตัวในส่วนของตัวนะคะเป็นกระบะ4ประตูนะคะเป็นตัว D-Max นะคะแล้วก็ลูกค้านะคะที่มองหาตัวกระบะไว้ใช้งานนะคะกระบะทำมาหากินสามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นตัว Isuzu D-Max นะคะคันนี้ก็ได้เป็นสีดำดุนะคะโฉมหน้าเท่ๆอย่างนี้เลยนะคะเป็นตัวรถนะคะปีใหม่ไมล์น้อยด้วยนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นนะคะปี 2019 นั่นเองนะคะเป็น ตัวใหม่นะคะแล้วก็ราคาตั้งขายแค่ 719,000 บาทนะคะเลขไมล์อยู่ที่ 76,000 เท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าได้เป็นตัวเกียร์ธรรมดาด้วยนะคะเดิมๆเลยคันนี้นะคะรับประกันเลยตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนโอนได้ 100% สำหรับตัวโฉมหน้านะคะก็จะเป็นโฉมหน้าใหม่มาพร้อมกับในส่วนของตัวไฟโปรเจคเตอร์นะคะแล้วก็ในส่วนของตัวตาโลโก้นะคะก็จะเป็นตัวโครเมียมเรียบร้อยแล้วนั่นเองแล้วก็ในส่วนของตัวไฟนะคะลูกค้าก็จะได้เป็นตัวไฟ Daylight นะคะคู่กับไฟโปรเจคเตอร์ส่องสว่างเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะก็ จะเป็นตัว Isuzu นะคะ รถแบรนด์ยอดนิยมนะคะแล้วก็ลูกค้าได้เป็นตัว4ประตูด้วยนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็ได้เป็นตัว Hilander ยกสูงนั่นเองนะคะลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่สนใจรายละเอียดนะคะก็สามารถติดต่อส้มโอเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวแจ้งในส่วนของตัวข้อมูลเพิ่มเติมให้สำหรับคันนี้ลูกค้าได้เป็นแม็กเดิมโรงงานนะคะเป็นตัวแม็ก Isuzu เลยแม็ก Two Tone ในส่วนของตัวขอบยางนะคะก็ได้เป็นยางขอบ18นั่นเองนะคะยางปี19เป็นยางเดิมตัวรถนะคะสำหรับคันนี้ต่อภาษีพรบเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูภายในนะคะสำหรับภายในใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะจะเป็นสีดำนะคะคอนโซลหน้าสีดำนะคะแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะหุ้มหนังสีดำนั่นเองนะคะเป็นเอกลักษณ์ของ Isuzu เขาเลยนะคะภายในนะคะค่อนข้างใหม่เลยลูกค้าก็จะได้เป็นในส่วนของนะคะไฟนะคะทั้งด้านหน้าแล้วก็ตรงกลางนะคะสำหรับคันนี้แล้วก็ในส่วนของตัวคอนโซลหน้านะคะก็จะมีสีเบจตัดนะคะคันนี้ลูกค้าได้เป็นตัวจอนะคะ พร้อมกับในส่วนของตัว Air Auto เรียบร้อยนะคะเป็นตัว Push Start นะคะเกียร์จะเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะคะเกียร์ manual 6 speed แล้วก็ให้เป็นตัวพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยนะคะคันนี้ก็จะเป็นตัว Stealth นั่นเองนะคะอันนี้ก็จะมีในส่วนของตัวสัญลักษณ์นะคะอยู่ที่ตัวขอบประตูด้วยนะคะ คันนี้นะคะสภาพค่อนข้างดีเลยนะคะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะคะด้านหลังก็ใหม่ๆนะคะตัวหนังไม่มีรอยตึงไม่มีรอยแตกนะคะคันนี้ก็จะมีตัวพรมนะคะที่เท้าให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะติดพรมมาให้ด้วย สำหรับคันนี้นะคะตัวแม็กไลเนอร์ไม่มีร่องรอยเลยเดิมๆนะคะ สภาพเดิมๆนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวตาโลโก้ยังอยู่ครบนะคะโคมไฟไม่มีรอยแตกนะคะเม็ดอาร์คเดิมๆเลยคันนี้จะมีกล้องหลังนะคะเดิมโรงงานมาให้เป็นที่เรียบร้อยลูกค้านะคะท่านใดที่กำลังมองหาอยู่คันนี้นะคะเป็นตัวเครื่องดีเซลนั่นเอง สามารถติดต่อส้มโอกันเข้ามาได้เลยนะคะคันนี้ก็จะมีในส่วนของตัวระบบ Security นะคะจะเป็นตัว Security นะคะ System มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็สำหรับคันนี้นะคะตัวกระจกก็จะเป็นพับปรับไฟฟ้านะคะตัวโหมดก็จะปรับจากตรงนี้ได้เลยนะคะคันนี้ค่อนข้างดีเลยลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่คันนี้ยังไม่ติดจองนะคะสามารถติดต่อส้มโอเข้ามาได้เลยแล้วก็สำหรับคันนี้นะคะย้ำอีกครั้งค่ะจะเป็นตัว Isuzu D-Max นะคะปี 2019 นะคะแล้วก็สำหรับลูกค้านะคะที่มองหาอยู่นะคะคันนี้ราคาตั้งขายแค่ 719,000 บาทค่ะไมล์ 76,000 ก็สามารถติดต่อส้มโอเข้ามาได้เลยนะคะก่อนจบคลิปลูกค้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามเอาไว้นะคะเพื่อไม่นะคะพลาดตัวคลิปนะคะอัปเดตรถของส้มโอกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ